โอเคครับถ้าจะต้องการวางรถก็เหมือนเดิมนะครับ กดไปที่ปุ่มนั้น สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ ก็คือ mod แม่เหล็กยกรถนะครับผมแม่เหล็กยกรถนี่ก็คือเอาไว้ใช้กับฮอครับยกรถพวกรถยนต์นะครับไปอีกสถานที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ใต้คลิปนี้นะผมตรงช่องคอมเมนต์นะครับย้ำนะครับตรงช่องคอมเมนต์ผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอแจ้งแล้วกันนะครับว่า อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้นะครับแต่จะมีบางคนอาจจะไม่รู้ครับก็คือผม ทำคลิปรีวิว mod กับคลิปสอนลงนี้เอาไว้ต่างหากครับคลิปรีวิว mod ผมจะเอาไว้บน YouTube นะครับผมครับผมส่วนคลิปสอนลงเนี่ย ผมจะเอาไว้ในเพจ Facebook ช่องของผมเองนี่แหละ ก็โอเคนะครับ เสริมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้เราจะต้องการ ลง mod นี้ก็ไปดูวิธีการลงได้ที่เดี๋ยวผมจะแปะเป็นลิงก์คลิปวิดีโอสอนลงนะครับผมเอาไว้ที่ตรงช่องคอมเมนต์ด้วยเช่นกันนะถ้าเกิดใครสนใจ จะลง mod นี้ครับก็ไปกดดูคลิปนั้นได้นะครับก็จะเป็น ก็กดไปปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่วิดีโอของแฟนเพจช่องผมนะครับ โอเคนะหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าผมมีแฟนเพจนะก็คือผมทำไว้นานแล้วแหละแฟนเพจ Facebook ผมอะ แต่ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรไงแต่ช่วงนี้จะต้องใช้ เขาแล้วครับผม <laughs> โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ ก็โอเคครับอย่างแรกเลยนะผมก็จะ เปิดฮอมาก่อนนะครับเปิดฮอมาเฮลิคอปเตอร์ เอาอะไรลำไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ผมชอบ Maverick นะครับ Maverick นี่มา Top Gun Maverick ปะเนี่ย <laughs> โอเคครับแต่นี้เราก็ ขอเปิดรถมาสักคันหนึ่งครับสาธิตยกรถเลย ยกรถนะเหมือนในหนัง Need for Speed นะครับ <laughs> ยกรถ เอาคันนี้ก็ได้ครับรถธรรมดา ทีนี้ให้เรากดขึ้นฮอไปนะ ทีนี้ให้เราบินไปสักพักหนึ่งให้เราไม่ใช่บินเออก็บินนั่นแหละบินขึ้นไปก่อนนะครับทีนี้ให้เราเปิด Kio ขึ้นมา จากนั้นก็เลือกไปที่ Kio IMA นะครับผม IMA กดไปเลยปั๊บแล้วทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะมีเห็นไหมครับมันจะมีอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนตัวช่างตัวแม่เหล็กตัวแม่เหล็กโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราสังเกตไปที่ ปุ่มขวามือนะครับเห็นไหมปุ่มมัน พันกันยุ่งเหยิงไปหมดนะครับก็ให้เรากดที่ ทีนี้ให้เรากดไปที่ปุ่ม ปุ่มย้อนกลับให้ตัวโทรศัพท์ของเราครับเราจะมาเซตการตั้งค่าใหม่ครับให้ปุ่มมัน ให้ปุ่มมากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะถ้าเราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับรูปฟันเฟืองoption นะจากนั้นก็เข้าไปที่ control panel นะครับอันแรกอะ control จากนั้นก็เข้าไปที่อันแรกอีกครับอันแรก ทีนี้นะครับให้เรากดไปที่ปุ่ม reset to default นะครับผมปุ่ม reset to default นี่ก็คือปุ่มเนี้ย กดไปเลยครับกดไปที่ตัวหนังสือตัวนี้นะตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวนี้กดไปเลยครับ ปั๊บ กดไป 1-2 ทีนะจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม save นะครับปุ่ม save ที่อยู่หัวมือด้านล่างนะปุ่ม save เนี่ย ดูตามลูกเต๋าผมบอกครับปุ่ม save ตรงนี้กดไปเลยครับ ทีนี้ก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเราครับกดไปอีก ทีนี้เรามาสังเกตนะครับ ปุ่มด้านขวามือก็จะแยกกันแล้วนะครับผมก็จะแยกกันแล้วเห็นไหมปุ่มด้านขวามือก็จะแยกกันแล้วครับ ก็จะไม่ปนกันมั่วแล้วทีนี้เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องมาใกล้ๆก่อน โอเค ทีนี้ก็ให้เราตะแคงเลยนะครับในวิธีเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็จะไปดูดกับรถเองตะแคงไปโอเคพอมันติดกับรถแล้วเราก็ ยกขึ้นนะครับ สังเกตนะครับปุ่มขวามือจะมีอยู่ทั้งหมด3ปุ่มนะมันจะมีปุ่มขึ้นลงและก็ปุ่มอันนั้นแล้วก็ปุ่มไอ้ที่วางรถลงนะครับ ไอ้ปุ่มขึ้นนี่ก็คือแบบ เอาสลิงขึ้นไปนะครับเอาสลิงขึ้นไปปุ่มลงก็คือปุ่มอันที่ว่าเอาสลิงลงนะครับ เอาสลิงลงปุ่มขึ้นก็คือเอารถขึ้นไปนะเอาสลิงขึ้นนะครับนะปุ่มขึ้นคือเอาสลิงขึ้นโอเค <laughs> ผมนี้จะพูดลิ้นพันกันนะปุ่มลงก็คือเอาสลิงลง ทีนี้ต้องการปล่อยรถปล่อยรถก็กดไปที่ปุ่มนั้นนะครับ ผมไม่รู้มันจะเรียกว่าไอคอนอะไรดีกดไปที่ปุ่มนั้นนะผมปุ่มที่ผมซูมภาพไปนะครับที่ผมเขียนว่าวางรถนะกดไปเลยครับ ปั๊บ มันก็จะวางรถลงนะครับอย่างนี้ มันก็จะวางรถลงแล้วนะครับ โอเคถ้าเกิด <laughs> โอเคเอาสลิงขึ้นเห็นไหมครับเอาสลิงขึ้นรถก็จะหนักๆหน่อยนะสลิงขึ้นสลิงลงอย่างเงี้ย ไปครับ ย้ายรถไปอีกที่หนึ่งครับ อย่างเหมือนในหนังNeed for Speed นะครับ <laughs> ไปครับ โอ้ยแต่หออืดมากบอกตรงๆครับหออืดแม่งหออืดมาก <laughs> หออืดมากครับผม หออืดมากครับ ย้ายรถไปอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> โอ้ยหออืดมาก โอเคครับถ้าจะต้องการวางรถก็เหมือนเดิมนะครับ กดไปที่ปุ่มนั้นนะครับปุ่มไอคอนวางรถ ปั๊บวางแม่งอย่างนี้เลย <laughs> วางรถแม่งอย่างนี้เลย นี่ครับวางแม่งกลางถนนเลยอย่างนี้ <laughs> เห็นไหมครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ mod แม่เหล็กยกรถนะครับ ก็โอเคนะ ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ใต้ช่องคอมเมนต์ผมนะครับ ช่องคอมเมนต์คลิปนี้ผมนะครับ ส่วนวิธีลงก็จะอยู่ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์นี้เช่นกันนะครับ ก็โอเคไปดาวน์โหลด กันมาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็โอเคครับผมก็ สวัสดีครับ